ฮือฮา พระเอกสุดฮอตยอมรับมีคนคุยแล้ว ขอโทษทำให้ทุกคนไม่สบายใจ เป็นพระเอกสุดฮอต มีชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างประเทศอย่าง มิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ โดยเราจะเห็นผลงานของหนุ่มมิวอยู่เรื่อยๆผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและตามงานอีเวนต์ นอกจากนี้ไม่ว่าหนุ่มมิวจะเคลื่อนไหว โพสต์อะไรก็เป็นที่ฮือฮามาตลอด เช่นเดียวกับล่าสุดที่หนุ่มมิวตอบทวิตแฟนคลับคนหนึ่ง ที่รีทวิตข้อความมิวทวีตว่า เดี๋ยว ยี่สิบสาม จะปล่อยเพลงใหม่ละ อยากให้เป็นวันที่ดีอยากเคลียร์อะไร ถ้าตอบได้จะตอบเลยมา จะได้บรรยากาศดีสักที แฮชแท็กมิวซัปป้าสิทธิ์ ชาวเน็ตระบุทวีตโวอาคิดว่ามิวรู้ว่าแฟนๆอยากรู้เรื่องอะไร ถ้ามิวบอกได้ก็บอกนะครับ จะได้ชัดเจนทั้งมิวและแฟนๆก็จะได้สบายใจ จนกระทั่งหนุ่มมิวทวีต แอทเอ็มซัปป้าสิทธิ์ตอบชัดเจนว่า มีคนคุยอยู่ครับ บอกได้เท่าที่บอกแล้ว ชัดเจนสุดเท่าที่ทำได้แล้ว ต่อไปนี้จะเก็บให้เป็นเรื่องส่วนตัวครับ ขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ ท่ามกลางแฟนคลับต่างส่งกำลังใจ และยินดีกับความรักของเขา พร้อมซัพพอร์ตหนุ่มมิวกันตลอดไป